นักสู้สาวแดนผู้ดีครับวัย31 ปีแล้วครับ มาจากศิษย์เจ๊แหม่มมวยไทยยิมครับนี่คือเจนนิเฟอร์กาบัตครับ ก็ชนะมา16แพ้6ครับ โอ้ตัวสูงมากครับ170 เซนติเมตรครับ
ส่วนนักชกสาวรายนี้ครับขุนเข่าสาวจากจังหวัดตากครับ ประกายพลอยมราชภัฏลำปาง ยังอยู่ในวัยทีนเอจนะครับวัย19ปีสูง172เซนติเมตร
โอ้ตัวสูงมากครับประกายพลอย เนี่ยครับ172กับ170โอ้ตัวสูงกว่าต่างชาติอีกนะครับประกายพลอยอายุ19ครับกับ31น้อยกว่า12นิดหน้าแกยังดูเด็กอยู่เลยครับไม่น่าเชื่อว่า31ปีแล้วครับ เดินเข้าหาเลยครับแข้งแรกกับมาอุ้ยเสียหลักไปหน่อยครับประกายพลอย
โอ้นี่ครับเกาะในเลยครับประกายพลอยครับ เดินเข้าหาครับเจอทีมครับแข้งขวาได้
โอ้ทรงแล้วเป็นมวยเข่าแน่ครับประกายพลอยคีบตี ตีตีโอ้ยังไงเจนนิเฟอร์
โอ้ยังไงเจนนิเฟอร์
โอ้ย
โอ้โหไหวไม่ไหวครับจุกครับ
เจอเข่าเข้าไปครับ
เป่าปากปูดปูดปูดเลยครับ
แต่ก็ถือว่ามีสมาธินะครับเจนนิเฟอร์ครับ ไม่รีบลุกขึ้นมาครับ ประกายพลอย
โอ้เดินเข้าขยำแล้วครับแบบนี้ขวาคอมาตีครับโอ้โหรัวเข้าไปครับเข่า
วงในนี่น่าจะไม่เป็นถอดหัวหนีครับเจนนิเฟอร์
จะเวียงมากลับหลังครับ โอ้โห
โอ
โหดจ้ริงๆครับขุนเข่าสาวจากจังหวัดตากครับ
ดูเหลือเกินครับ ลุยลุยอ้าว โอ้เจนนิเฟอร์ โอ้กระย่องกระแย่งแล้วครับเจนนิเฟอร์หมดยกแรกครับ เดี๋ยวดูภาพช้าเนี่ยครับเปิดตัวมานี่ร้อนแรงเลยครับ
เสียหลักไปก่อนนะครับย่อลงไปก่อนครับ
แต่หลังจากจับได้เดี๋ยวดูประกายพลอยนะครับ
บัก บักเข้าไปอีกครับ โอ้หลายบักเหลือเกินครับ
โอ้โหตัวแข็งแล้วครับนี่ครับดูครับ3 ที4 ที 5 ที โอ้ยตัวโอ้ยโดนถีบหน้าอีก บาทาลูกพักเต็มๆครับ แล้วจังหวะนี้เสียบเข่าครับ
โอ้โหต้องลดการลงไปปิดหน้าท้องเลยครับ แม่แต่ก็มารัวเป็นกลองชุดเลยครับเข่าของ ประกายพลอยครับ จะหนีไปไหนครับ
โอ้เนี่ย โอ้เบือนหนีเลยครับเจนนิเฟอร์กาบาดครับบอกขอพักหน่อยครับ โอ้แกน่าจะยังไม่ค่อยได้เรียนวงในแบบคลินช์ตีเข่าแบบนี้เท่าไหร่ครับ
ยกที่2ครับมวยมาช่อง8ครับ
กระปรี้กระเป๋าขึ้นมาแล้วครับเจนนิเฟอร์กาบาดครับหลังจากได้พักครับ แต่ก็ยังฝ่าดงแข้งของประกายพลอยเข้าไปไม่ได้ครับ โอ้ดักแข้งดีครับประกายพลอย
แต่ว่ายังสู้ครับยกนี้ครับฟื้นมาแล้วครับเจนนิเฟอร์กาบัตครับ อย่าให้คีบได้ครับ
รออยู่ครับประกายพลอยบอกมาใกล้ๆหน่อยครับ มาแล้วครับมา ยังจับไม่ได้ครับ
เดินจริงๆครับเจนนิเฟอร์กาบัตครับอ้าวแยบซ้ายเข้าหน้าประกายพลอยครับ เดินเข้าหาเตะขวาดี น่าจะเริ่มฟื้นจากภวังค์แล้วล่ะครับ กระปรี้กระเป๋าครับเตะขวาครับยังวืด ประกายพลอยถอยต่อยแบบนี้ยังไงดีครับ
หมดหรือเปล่าครับประกายพลอยเร่งเยอะยกแรกครับดูโรยๆไปครับ
โอ้เริ่มจะหายใจยาวโดนฮุกซ้ายครับเจนนิเฟอร์แยบซ้ายครับกวนลำตัว
อ้าวยังไงครับประกายพลอย โอ้น่าจะหมดนะครับยกแรกเร่งเยอะครับ
โอ้ยแบบนี้
เอา
เอาโดนบัตรกลับหลังยืนซึม
หมดยกที่สองครับโอ้ยิ้มแย่ๆเลยครับ
หากันเลย
อุ้ยโดนจิ้มซ้ายหน้าหงายครับ
โอ้โหลุยแหลกจริงๆครับนี่ครับหมัดแยบซ้ายเข้าหน้า โยกมาครับแข้งขวาโดนเต็มๆครับ ขยับไปจิ้มซ้ายลำตัว โอ้โหหมัดซ้ายเข้าหน้าเต็มๆครับ ฮุกซ้ายตบเข้าเต็มๆหน้า แหมก็ยังยืนอยู่ได้นะครับ นิเวียหมัดกลับหลัง้โดนนะครับ spinning back fist ครับ
โอ ย โอ้ยืนนิ่งเลยครับประกายพลอยโอ้สถานการณ์ยกที่3นี่น่าสนใจเลยครับ เจนนิเฟอร์กาบัตเริ่ม แกรงขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้ประกายพลอยนับยกแรกจะพอหรือเปล่าครับ
โอ้ยับซ้ายเข้าหน้าครับโอ้ตอนนี้ต้องตีกันเชียงหนีครับ
มาอีกล็อกละฮึกนึงครับเข่าตีได้ไหม
โอ้โหล็อกได้แต่ว่ามันก็ยังตีไม่ชัดเจนครับ เจนนิเฟอร์นี่โอ้โหคึกคักกระปี้กระเป๋าสู้ซ่าครับเหมือนกับว่าไม่เคยโดนนับมาเลย
โอ้สีหน้าแววตาดูเห็นได้ชัดเลยครับประกายพลอยขณะที่กาบาดดูสิครับเนี่ยครับยิ่งต่อยยิ่งสนุกครับ
สนุกกับเกมครับแบบนี้มันก็ยิ่งมันเลยครับต่อยซ้ายเข้าหน้า
โอ้ขณะที่ โอ้ประกายพลอยบอกขอคอหน่อยค่ะ กาบาดบอกไม่สนครับต่อยไปเรื่อยครับเตะไป จิ้มลำตัว
โอ้โหตอนนี้แทบจะยกขาไม่ขึ้นเลยครับประกายพลอยครับ ต้องหูไต่ขวาเต็มๆครับเจนนิเฟอร์ ขยับไปครับมาซ้ายยังไม่โดน
คือต้องบอกว่าเนี่ยครับภาษากายเนี่ยมันเห็นชัดเลยครับ โอ้โรยอีกแล้วโดนหมัดแล้วมี ชะงักประกายพลอย
หมัดขวาโดนอีกแล้ว เข้าไปฮุกซ้ายครับเต็มๆหน้า
โอ้ดูแล้วดูสีหน้าท่าทางเจนนิเฟอร์กาบัตโอ้โห spinning back fist ไม่โดนครับอ่ะ ซ้ายมา
โอ้เหมือนจะคิดได้แล้วทำไม่ทันนะครับไม่ทันความคิดเลยครับประกายพลอยครับ
โอ้ยกขาก็แทบจะไม่ขึ้นแล้วครับ โอ้เจนนิเฟอร์โอ้ขย่ำต่อครับเดินลุย โอ้มีแค่กระแทกแยบซ้ายดักอะครับประกายพลอย
โอ้โห เหวี่ยงอีกแล้วอ้าวแยบซ้ายเข้าไป โอ้ต้องประคองตัวครับประกายพลอยครับอาการนี่น่าเป็นห่วง
เดินเดินเข้าไปสับล่าง โอ้ยประกายพลอยโอ้ยโอ้โหดูเตะนิดโอ้โห
นี่ขนาดหลุดให้เห็นนะครับ
โอ้หมดครับครบ3ยกครับโอ้โหเสียงเดียวที่เธอรออยู่ครับประกายพลอย ช้าครับนี่ครับตบซ้ายของเจนนิเฟอร์ เนี่ยพยายามจะตีนะครับช่วงต้นยกครับแต่หลังจากนั้นสิครับ
แม่เข้าออกรวดเร็วเลยครับเจนนิเฟอร์กาบัตครับนี่หมัดขวาครับโดนเต็มๆครับโอ้โหยังกัดฟันนะครับยังยืนได้ครับประกายพลอยครับ จิ้มขวาลำตัวแม่สวนด้วยแข้งซ้ายครับลูกนี้สวย โอ้แต่นี่ครับโดนถีบหน้าท้อง ฮุกซ้ายเต็มๆหน้าครับ
ดูครับหมัดนี่มีแค่แย่ๆ พลอยช่วงท้าย
And gentlemen, after three thrilling rounds of Muay Thai action, and the winner is the
โอ้ดรอครับโอ้โชคดีได้นับยกแรก
Summer! A
ครับประกาย
well-earned draw for both ladies here.
พลอย
Well done.
ประคองตัวจนเสมอได้ครับ
สนุกมากเลยทีเดียวฮะ จริง ๆ ครับขอบคุณ